เพื่อนเตือนภัยการเงินโดยธนาคารกรุงเทพ ปัจจุบันมีแอปเงินกู้ออนไลน์ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแพร่หลาย และเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพนำมาหลอกลวง โดยเฉพาะสำหรับคนที่ร้อนเงินต้องการใช้เงินด่วน กลอุบายของมิจฉาชีพคือใช้โฆษณาชวนเชื่อ กู้ง่ายๆไม่ต้องมีหลักประกัน โดยจะใช้อุบายหลอกล่อให้เหยื่อโอนเงินให้ก่อน อ้างว่าเป็นเงินค้ำประกันค่าธรรมเนียม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเงินกู้ทิพย์ไม่ได้เงินจริง แถมยังเสียเงินอีก อีกกลอุบายคือการเรียกดอกเบี้ยโหดเกินจริง ใช้หนี้ไม่มีวันหมด หลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลในโทรศัพท์ โทรไปข่มขู่ระรานให้เกิดความหวาดระแวง ดังนั้นก่อนตัดสินใจกู้เงินออนไลน์ต้องตรวจสอบแอปพลิเคชันว่าได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแอปเงินกู้ออนไลน์ทิพย์ที่แฝงตัวมาด้วยความห่วงใยจากธนาคารกรุงเทพ เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุเพื่อผู้ประสบภัยทางการเงินที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่โทร หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  กดดอกจันสามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง